อ้าว เดี๋ยว ขอม้วนกลับลำหน่อยว่างั้นนี่ฮะดูดิ ลมไม่ลมดูดิฮะ ไปแล้ว อ้าว สมบูรณ์ว่าไงสมบูรณ์ <laughs> ไปได้ไหมคันนี้ก็แรงนะครับแรงมากคันนี้ ดูฮะมิดแท็กไปแล้ว อ้าวมิดแท็กไปแล้วครับ โอ้โหลมมากเลย สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับวันนี้เราอยู่กับทีมงานรถเกี่ยวสามหกห้านะครับ มา เดี๋ยวมาดู แปลงนี้หน่อยครับเขาจะเกี่ยวด้วยกันสามคันเลย แต่ว่าเปิดแปลงก็เป็นสมบูรณ์ พัฒนานะครับเปิดแปลงไปก่อนแล้ว นี่ฮะ มาดูว่าแปลงนี้จะมีหลุมไม่เห็นหรือเปล่านะครับ น่าจะหลุมอยู่แล้วแหละแปลงนี้ โอ้เสียงดังมากเลยครับสมบูรณ์พัฒนาคันนี้ โบเดียวนะครับ ไปอย่างนั้นไปด้วยไม่ได้หรอก อ่ะล้อข้างคันนาไปแล้วฮะ เปิดแปลงเปิดแปลงมาดูว่าจะเป็นยังไง ดูข้าวใช่ไหม งามมากเลย นี่เป็นนาปังน่าจะเป็น ชุดสุดท้ายแล้วแหละฮะ เพราะว่ามันเดือนเมเอ้ย มันเดือนพฤษภาแล้วครับ ก็จะเป็นต่อไปนี่ก็จะเป็นข้าวนาปีละ นี่ฮะมาอีกคันแล้วข้างหลัง วัยรุ่นพันล้านนะครับ คันนี้ที่เด็ดเลย สะกดคำว่าจมไม่เป็นเลยครับคันนี้แรงมากบูคู่ด้วย สองร้อยหกสิบพลังม้า เครื่อง เจ โอ แปด ซี โบ คู่ ตัวเดินสองร้อยปั๊มไดกินครับปากกว้างสามเมตร อุ้มสองตันเจ็ดนะครับ เลททั้งคันคันนี้บอกเลย เอาลุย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  ไปทางไหน ไปแล้ว อาจจะสั่นๆนะครับผมไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นเลย โอ้วิ่งไวเกิน เนี่ยคันนี้บอกเลยว่า แรงมาก เขามีใบแท็กที่ไม่เหมือนใครนะครับ เขาก็เลยสะกดคำว่าจมไม่เป็น ถ้าคันนี้ได้จมนี่ผมว่างานหนักเลยล่ะ เปิดแปลงครับเปิดแปลง มา กินเข้าไปสุดเลยนะคันนี้ โดนนะมาอีกคันละสมบูรณ์พัฒนา ตู้ แอร์ วี ไอ พี อ้าว เดี๋ยว ขอม้วนกลับลำหน่อยว่างั้นนี่ฮะดูดิ ลมไม่ลมดูดิฮะ ไปแล้ว อ้าว สมบูรณ์ว่าไงสมบูรณ์ <laughs> ไปได้ไหมคันนี้ก็แรงนะครับแรงมากคันนี้ ดูฮะมิดแท็กไปแล้ว เอามิดแท็กไปแล้วครับ โอ้โหลมมากเลย เสียงอย่างลั่นน่ะ เอาเอายังไงเอายังไง ไป โอ้แรงมากเลยครับ วัยรุ่นพันล้าน นะฮะน่าจะเกี่ยวแค่สองคันนะอีกคันหนึ่งไม่ลงมานะครับไทยสิงห์ อ่ะ เดี๋ยวมาดู สมบูรณ์พัฒนาเลาะขอบคันนามาหน่อยฮะว่า จะเป็นยังไงเนาะ อ่าน่าจะมุดได้สบายครับผม ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ อ่าไม่มีอะไรแล้วครับผม อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาชม รถเกี่ยวสมบูรณ์พัฒนา กับ รถเกี่ยววัยรุ่นพันล้านเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายกันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ